ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับมาตรวจซ่อมไมโครเวฟยี่ห้อชาร์ปนะครับ มาด้วยอาการไม่ร้อนนะครับ รุ่น R-220 นะครับ นี่เป็นรุ่นธรรมดานะครับ เขามาด้วยอาการไม่ร้อน ตัวนี้ผมจะไม่ทดสอบนะครับขอตรวจไล่ตรวจอาการไปเลยนะครับ ครับหลังจากถอดน็อต ออกมาแล้วนะครับด้านข้างด้านหลังนะครับ ก็จะเจอกับอุปกรณ์นะครับ ขั้นแรกเรามาวัดฟิวส์ก่อนนะครับ ตั้งยามิเตอร์ไปที่เสียงร้องนะครับ ไม่ขาดนะครับก็ถือว่า ปกติ ทีนี้นะครับมาวัด หัวทำความร้อน ตัวนี้นะครับหรือว่าแมกนีตรอนนะครับ ก่อนวัดแล้วก็ ถอดสายออกนะครับ ย่านเดิมนะครับเสียงร้องติด ก่อนอื่นเราวัดโอห์มนะครับ วัดโอห์มไม่นิ่งนะครับช็อตหรือเปล่า ทีนี้วัดลงกราวนะครับให้จับที่กราวหนึ่งเส้นนะครับ มิเตอร์ขึ้นนะครับ อีกเส้นนะครับ อีกเส้นมิเตอร์ก็ขึ้นนะอาการนี้ช็อตนะครับเนี่ย อาการนี้ หัวแมกนีตรอนช็อตนะครับ ต่อไปเรามาวัดค่า capacitor นะครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ที่1ไมโครฟาราดนะครับ ตั้งย่านมิเตอร์ไปที่วัดค่า capacitor นะครับ แล้วก็จิ้มเข้าไปครับ เครื่องอัดค่ามา 900 กว่าหรือ เกือบ 1 ไมโครนะครับ ก็คือน่าจะปกติ ไม่หย่อนค่าเท่าไหร่ครับ ทีนี้ผมจะฟันธงมาตัวนี้นะครับ ช็อตนะครับ เรามาถอดออกมาเลยนะครับ โอเคครับเราก็ถอดหัวแมกนีตอนออกมานะครับ มีน็อตอยู่ด้วยกัน4ตัวนะครับ นะครับถอดออกมาแล้วเราก็มาวัดดูอีกครั้งนะครับ เรามาวัดดูอีกครั้งนะครับมิเตอร์ไม่เห็นนะครับ ฟังเสียงก็ได้นะครับ นี่วัดลงกราวนะครับ อ๋อขอไปตั้งผิดย่าน วัดลงกาวนะครับ มิเตอร์ขึ้นนะครับ ฝั่งนี้ก็ขึ้นนะครับก็แสดงว่าหัวนี้ช็อตนะครับ แต่จากประสบการณ์ที่ เคยซ่อมมานะครับ หัวปลั๊กเสียบตัวนี้จะช็อตนะครับผมจะลองแกะดู หรือถ้าท่านใดจะเปลี่ยนยกชุดนี้ก็ได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับเปลี่ยนทั้งหมดก็ดีนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะมาลองแกะดูครับ โอเคครับหลังจาก งานแงะแล้วก็ออกมาแล้วนะครับฝา ก็หัวก็มีรอยไหม้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะตัดชุดนี้ออกแล้วก็วัดดูขั้วนะครับ ตัดเรียบร้อยนะครับทีนี้วัดดูว่า ขั้วปลั๊กตัวนี้ช็อตหรือเปล่านะครับ จิ้มนี้ก็ได้ครับ มีช็อตหนึ่งขั้วก็คือขั้วนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วหนึ่งขั้วนะครับ จิ้มกาวหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ไม่ขึ้นนะครับแต่ฝั่งนี้ขึ้นนะครับ ฝั่งนี้ขึ้นนะครับ นะครับมิเตอร์ขึ้นนะครับ ก็แสดงว่าตัวนี้ช็อต ลองมาวัดด้านในดูนะครับ จิ้มกาว วัดกะหัวไม่ขึ้นนะครับอันนี้ก็ไม่ขึ้นก็แสดงว่าหัวนี้ไม่ช็อต ก็เปลี่ยนขั้วนี้ลองดูครับ ใช้ได้สักพักนะครับ ครับหลังจากงัดแงะๆนะครับออกมา เรียบร้อยครับ ส่วนมากก็มีหลายเครื่องนะครับขั้วตัวนี้ช็อตนะครับผมก็ เจอรอยไหม้แล้วครับ หลังจากที่มีเคยนี่ผมก็เลยซื้ออะไรมาไว้นะครับเคย เปลี่ยนมา 2-3 เครื่องนี่นะครับจำไม่ได้ละ ตามลูกค้าสั่งนะครับบางทีลูกค้าอยากได้ประหยัดก็เอาแบบนี้ครับ บางทีลูกค้าเพื่อความปลอดภัยก็ เปลี่ยนหัวใหม่ไปเลยครับ นะครับเราก็มาวัด ว่ามันลงโครงหรือเปล่า อันนี้คือกาวนะครับที่เขาช็อตนะครับ ไม่ขึ้นทั้งสองนะครับก็โอเคถือว่าใช้ได้นะครับ ใส่เข้าไปทีนี้คงต้องได้ล็อกน็อตนะครับ ครับยึดเสร็จแล้วก็ทำการบัดกรีนะครับอันนี้ผมยึดน็อตไว้นะครับ2ตัว จริงๆผมว่าจะใช้ลูกรีเวทนะครับย้ำนะเอา ตอนนี้เอาแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อทดลองให้ดูก่อนว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ เพื่อความ แน่นหนาถาวรนะครับตัวนี้ก็จะบัดกรีนะครับ ต่อไปก็เป็นการบัดกรีขั้วนะครับ บัดกรีเสร็จแล้วนะครับสองขั้วเนี่ยผมจะใช้ทองแดงมัดไว้ก่อนนะครับแล้วก็บัดกรีซ้ำอีกรอบนะครับเพื่อให้แน่นนะครับ ตอนนี้บัดกรีให้ติดก่อนนะครับ นี่ไม่ร้อนครับ โอเคติดแล้วนะครับ ติดแล้วทีนี้ผมจะใช้ลวดทองแดงมัด เพื่อความแน่นหนาหนักนะครับกันหลุดนะครับ ทำเป็นบ่วงนะครับแล้วก็คล้องเข้าไป หมุนล็อกนะครับโอ้ไม่ได้ ครับหลังจากที่มัดด้วยทองแดงแล้วนะครับ เราก็จะทำการบัดกรีซ้ำเข้าไปอีกรอบนะครับ เพื่อให้เกิดความแน่นหนานะครับ โอเคครับแน่นเลยครับทีนี้ เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็มาวัด ทดสอบกันนะครับ มาวัดทดสอบกันนะครับว่าช็อตไหม จิ้มกาวหนึ่งเส้นนะครับ จิ้มกาวไว้หนึ่งเส้นตั้งย่านมิเตอร์ไปที่ร้องเสียงร้องนะครับ นี่คือกาวนะครับ จิ้ม ไม่ขึ้นนะครับจิ้มอีกข้างไม่ขึ้นนะครับ ทีนี้มาวัดโอห์มดูนะครับวัดโอห์มวัดอย่างนี้นะครับ ประมาณ3โอห์ม กว่าๆก็ได้นะครับไม่น่าจะช็อต เอาใหม่อีกรอบก็ได้ครับ ก็ไม่แน่นอนนะครับ ทดลองดูแล้วกันครับว่ามันร้อนไหม แต่อันนี้คือการทดลองของผมนะครับ ที่แน่ๆก็คือผมจะเปลี่ยนหัวใหม่ให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ไม่ใส่นะครับเพื่อความปลอดภัย ไม่ต้องตีกลับมาซ่อมอีกนะครับ โอเคครับหลังจากใส่ฝาครอบเข้าไปแน่นแล้วนะครับ ประกอบกลับคืนนะครับ เพื่อทำการทดสอบ เราต้องลองและทดสอบ ครับหลังจากที่ประกอบแล้วก็ใส่สายไฟเข้าไปครบแล้วนะครับอันนี้ก็เสียบแล้ว มาทำการทดสอบกันนะครับ ใส่เสื้อให้เขาด้วยครับเพื่อความปลอดภัย ครับเตรียมอุปกรณ์มาให้เรียบร้อยนะครับเครื่องวัดอุณหภูมิแล้วก็น้ำนะครับ อุณหภูมิห้องอยู่ตอนนี้อยู่23นะครับ น้ำอยู่22นะครับ น้ำอยู่22แล้วก็เอาเข้าเครื่อง ปิดนะครับเสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์นะครับ ทีนี้ก็ตั้งไปที่ย่านเอาปานกลางเอาสัก 2-3 นาทีนะครับ ก็เสียง มันมีตอนทำงานอยู่นะครับ แต่ว่าผมใส่ถาดแก้วไม่ตรงนะเสียงดังนิดหน่อย เสียงแมกนีตอนทำงานอยู่ครับ โอเคครับ ลองยิงอุณหภูมิดูนะครับ32นะครับ ก็อุ่นขึ้น ก็ไม่ถือว่าร้อนนะครับ ก็คงจะต้องได้เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ไฟปานกลาง ลองดูสักหน่อยนะครับ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วล่ะครับ โอเคครับคงจะพอเท่านี้ ลองวัดอุณหภูมิดูอีกทีครับ50กว่านะครับ โอเคชงชาได้นะครับขณะนี้50กว่าครับ 60ครับวัดตรงๆ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ถ้าจะใช้ไปสักพักก็คงได้นะก็แล้วแต่ลูกค้าแต่ที่จริงก็ เปลี่ยนหัวใหม่จะดีกว่าครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้คงจะพอเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม